The Secret อี พี แปด Final ความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนาทุกประการ จุดมุ่งหมายของคุณก็คือ สิ่งที่คุณบอกว่ามันใช่ ภารกิจของคุณก็คือ ภารกิจที่คุณมอบให้กับตัวเองนั่นแหละ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างที่คุณสร้างขึ้น ไม่มีใครบนโลกใบนี้มาคอยพิพากษาคุณ ไม่ว่าในขณะนี้หรือตลอดไป มันอยู่ที่ว่าคุณเขียนจุดมุ่งหมายของคุณอย่างไร ให้กับภารกิจชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องฝึกทำก็คือ สมมติว่าคุณรู้สึกสดชื่น ชื่นใจเวลาที่เดินชมธรรมชาติ รู้สึกเพลิดเพลินใจเวลาเล่นกับแมว อะไรก็แล้วแต่ จงเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะนั้นเป็นประจำ ทำให้ตัวเองมีความสุข และสิ่งที่คุณต้องการก็จะปรากฏออกมา จงทำสิ่งที่คุณรัก และนำความปลาบปลื้มมาสู่คุณ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไร จงถามตัวเองว่า ความสุขของฉันคืออะไร หรือเมื่อคุณค้นพบ ผูกใจไว้กับสิ่งนั้น เมื่อคุณเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะนั้นบ่อยๆ โอกาสแห่งความสุขก็จะเกิดขึ้น ท่วมท้นชีวิตคุณ ความสุขจากภายใน คือเชื้อเพลิงแห่งความสำเร็จ จงมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ ไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกดี กินในของที่คุณชอบ จงรู้ไว้ด้วยว่าคุณได้รับส่วนสำคัญที่สุดของความลับแล้ว อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดี มันจะดึงสิ่งดีมาหาคุณมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณนั่นแหละที่ชักนำทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณต้องเริ่มต้นจากสารความสุขเล็กๆ จากกิจกรรมในชีวิตคุณก่อน แล้วความสุขนั้นจะดึงดูดความสุขเล็กๆเข้ามาอีก เช่นเดียวกัน เมื่อคุณไปตามหาความสุข ปลื้มดื่มด่ำของคุณ คุณก็จะล่องลอยอยู่ในเวิ้งแห่งความสุข เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลก็จะตื่นเต้นยินดีในการใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เพราะฉะนั้นจงรักษาความตื่นเต้นนี้ จงสนุกกับชีวิต เพราะว่าชีวิตของเราคือสิ่งมหัศจรรย์ มันคือการเดินทางอันแสนวิเศษ คุณจะมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง อยู่ในความเป็นจริงอีกแบบหนึ่ง แล้วใครๆก็จะจ้องมองคุณว่า คุณทำอะไรที่แตกต่างไปจากฉันนะ สิ่งเดียวที่แตกต่างก็คือ คุณได้ใช้ความลับนี้แล้วยังไงล่ะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง หากอยู่ในที่ที่ถูกต้องเหมาะสม การเรียนรู้ที่เหมาะสม สภาวะที่เหมาะสม ทั้งอารมณ์และจิตใจ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไร ก็สามารถบรรลุผลสำเร็จ มันย่อมได้ทั้งสิ้น ความลับแห่งจักรวาลอยู่ภายในตัวคุณ ยิ่งคุณใช้พลังอำนาจในตัวคุณ คุณก็จะยิ่งดึงดูดพลังอำนาจกลับเข้ามามากขึ้น คุณจะไปถึงจุดที่คุณไม่ต้องฝึกฝนอีกต่อไป เพราะว่ามันกลายเป็นพลังอำนาจนั้นซะเอง คุณจะเป็นความสมบูรณ์แบบเพียบพร้อม คุณจะเป็นดวงปัญญา คุณเป็นความรัก คุณเป็นความสุข คุณรู้ตัวไหมว่า คุณก้าวมาถึงช่วงหัวเรียวหัวต่อในชีวิต เจออุปสรรคมากมาย เพียงเพราะว่ามีอะไรบางอย่างในตัวคุณ ก็คือจิตใต้สำนึก มันคอยตอกย้ำว่า คุณสมควรที่จะมีความสุข คุณเกิดมาเพื่อที่จะเพิ่มเติมเสริมคุณค่าอะไรบางอย่าง เวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ย จงเรียนรู้ให้มากที่สุด เพราะว่าจักรวาลกำลังเตรียมตัวคุณให้พร้อม สำหรับช่วงวินาทีที่จะต้องเหมาะกับการสำเร็จ หลายคนอดครวญเมื่อต้องเจอปัญหา แต่จริงๆแล้วเนี่ยจักรวาลส่งสถานการณ์ ปัญหามาเพื่อให้คุณเนี่ยจัดระเบียบตัวเองจัดระเบียบจิตใจจัดระเบียบร่างกาย เพื่อให้คุณเป็นคนที่ดีที่สุด คุณจะต้องเติมทุกสิ่งที่คุณต้องการ ลงไปบนกระดานดำแห่งชีวิตของคุณ ก็คือเป้าหมายชีวิต สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือ รู้สึกดีตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไป คุณยิ่งใช้พลังอำนาจในตัวมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดึงดูดพลังอำนาจให้มากขึ้นเท่านั้น จงโอบกอดความดีงามของคุณ คุณค่าของคุณตั้งแต่ตอนนี้ จงทำสิ่งที่คุณรัก ถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งใดจะนำความสุขมาให้คุณ จงถามตัวเองว่าความสุขคุณคืออะไร และผูกใจไว้กับความสุขนั้น คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามามากขึ้น ในเมื่อคุณได้รู้ความลับนี้แล้ว คุณเลือกจะทำอะไรก็ได้กับความรู้นั้น ก็แล้วแต่ใจคุณเลย สิ่งที่คุณเลือกเนี่ยล้วนถูกต้องทั้งสิ้น เพราะพลังอำนาจทั้งหมดมันเป็นของคุณครับ ยินดีด้วยครับ คุณอ่านหนังสือ The Secret จบแล้ว และนี่เป็นสรุปสั้นหนังสือ The Secret ความลับที่จะทำให้คุณสมปรารถนาทุกประการ สำหรับใครที่อยากฟังย้อนหลังไปที่ playlist รวมหนังสือของ รอนด้า เบิรน์ นะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ